สวัสดีครับคุณผู้ชมครับวันนี้อุ๊งอิ๊งมาศาลรัฐธรรมนูญนะฮะยี่สิบเอ็ดสิงหา ไต่สวนวันแรก นะฮะไต่สวนวันแรกหลายๆคนก็วิเคราะห์มาหรือไม่มานะครับในที่สุดก็มา ก็ดีครับ นะไหนๆก็เป็นนักสู้ไม่ยอมถอยเหมือน คุณทักษิณอยู่แล้วก็ต้องมานะครับ อะไรจะเกิดมันก็ต้องเกิด แต่มาแล้ว เพื่อมาวิเคราะห์สถานการณ์ จะไปต่อหรือพอซัมนี่ นะนั่นก็หมายถึงว่าหลังจากไต่สวนไต่สวนเสร็จปั๊บ นะสืบพยานเสร็จปั๊บ วันนี้ ก็วิเคราะห์ วิเคราะห์ จนไปถึง วันที่ยี่สิบเจ็ด นะฮะ ไปมาถึงยี่สิบเจ็ด นะฮะก็แถลงปิดคดี นะอาจจะโดยวาจาแต่ส่วนใหญ่ก็จะโดยเอกสารนะวันที่ยี่สิบเจ็ดโดยส่วนใหญ่เพราะว่าเดี๋ยวมันจะเดี๋ยวมันจะคลาดเคลื่อนนะเวลาเราทำสำนวน นะแก้ข้อกล่าวหาก็คืออาจจะสรุปคดี โดยเป็นเอกสาร นะฮะ หลักใหญ่ใจความนะครับวันนี้นะครับ เมื่อมาศาล สนุกแน่ครับ นะฮะไต่สวนวันนี้สนุกแน่ผมก็ดูในสื่อหลายๆช่องว่าเอ๊ะ คุณอุ๊งอิ๊งจะให้สัมภาษณ์สื่อไหม นะฮะก็ปรากฏว่า ไม่ได้ให้สัมภาษณ์สื่อแต่อย่างใด นะครับเนี่ย วิธีการไต่สวนในชั้นศาล นะฮะชั้นศาลเนี่ย อาจจะเป็นระบบไต่สวนนะฮะ เป็นระบบไต่สวนก็คือตุลาการเนี่ยเก้าท่าน นะฮะเก้าท่านก็ อาจจะคนนี้ซักบ้างตุลาการคนนั้นซักบ้าง แล้ว ฝ่ายผู้ร้องนะก็คือสวก็ มีสิทธิ์ที่จะซักด้วย นะซักเอออุ๊งอิ๊งคุยยังไง นะเจรจาค้าความยังไงชาวต่างชาติ กับอังเคิลนะ ทำไมถึงไปสนทนาเช่นนั้นนะอยู่ที่ไหนวันนอเวลานอ อะไรต่างเจรจาก็ ผู้เรียกว่า ฝ่ายสวนะครับผู้ร้องเนี่ยก็มีโอกาสซักอุ๊งอิ๊งได้เช่นกัน นะศาลก็ จนกว่าจะสิ้นกระแสความนะก็จะเป็นระบบไต่สวนก็จะเป็นแบบนี้แหละครับ นอกจากตุลาการเก้าท่าน นะซักอุ๊งอิ๊งไม่พอ นะซักพยานไม่พอก็ ฝ่ายผู้ เรียกว่าฝ่ายผู้ร้องอะนะ